มาครับทุกคนครับผมนี่นะฮะ special set นะครับผมชุดใหม่ล่าสุดเลยนะฮะวิวัฒนาการเมกานะครับผมสามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอย่างที่บอกไว้อะเนาะนะครับตอนนี้สั่งที่ออนไลน์ได้แล้วนะครับเข้าไปในแอปเซเว่นแล้วก็สั่งนะแต่ถ้าใครจะรอหน้าสาขาก็นู่นนะครับผมวันที่22นะครับขออนุญาตแกะแบบไวๆนะครับได้ promo ด้วยไงมาเรียบร้อยนะฮะ promo ใบแรกนะครับฮิบานี่นะครับผมมีเขียนปั๊มตรงนี้นะฮะวิวัฒนาการเมกาด้วยนะครับเมดซอนนะครับผมชิโคริต้าไม่เจอนานแล้วนะแกะกันเลยครับ มาดูกันว่า rate มหัศจรรย์ผมจะมี SR โผล่หรือไม่ AR ก็ได้โอ้โหทุกคนได้แล้วว่ะได้แล้วได้จริงโคโนฮานะ โบจิ เมดซอนโอ้โหเมกาไรโวลนะฮะ EX นะครับผมแล้วก็การแลกเปลี่ยนของแมนทิสครับนี่อย่าลืมไปทำแบบสอบถามกันด้วยนะทุกคนสังเกตนะเมดซอนเมื่อกี้ art เดียวกันเลยนะครับ art เดียวกับไอตัว promo เลยนะฮะ ได้อีกแล้วว่ะทุกคนบาเนบูเอเลซาร์แซนอ้าวได้ก็แย่แล้ว <laughs> ซาบโกนะความซุกซนของอาเซโรล่าไปดูว่าได้อย่างไรงงมากเอ้ยจะมโนว่าได้ทุกอันไม่ได้ปะนาคานุจังรูจูล่าฟูชิกิโซ AR โอ้โหยากิคาบุริโอ้โหน้องหิมะนะเอ้ยเหมือนจะเดินตามตีนของรุ่นพี่หรือเปล่านะฮะดูดิดูมันมองเท้าด้วย <laughs> แล้วก็ซากปรักอันตรายนะครับผมโอ้ย เหนียวจังเลยทองเนี้ยเหนียวแปลกๆได้อีกแล้วจริงมิมิโลซึจินินอีวาร์ก อาครับผมอีเวนทัลนะฮะและโวเคเนียน ไม่ได้ยาคุเดะกูเรโกอุเดปโปวีวีปณิธานของลิเลียครับมาซองสุดท้ายอันนี้เหมือนจะไม่ได้เลย6ซองได้มาครึ่งหนึ่งต้องบอกว่าโชคดีละมั้ง <laughs> มอนจารา โคโอลิโป ฮิบานีอุ้ยได้เฉยเดี๋ยวมองไม่เห็นนะฮะ เฉยเลย AR หูอันนี้คุ้มแล้วอันนี้เริ่มคุ้มแล้ว <laughs> AR 2ใบปั๊บโอ้โหมาชาโดซ้ำมาดิโดเอ้ยแต่ก็โชคดีป่ะนะครับผมและวิวีและในหนึ่งกล่องมันมี AR แค่3ใบนะครับทุกคนแปลว่าอันนี้โคตรกำไรแล้ว <laughs> 6ซองได้ AR มันต้อง2ใบกำไรเลยปะวันนี้ก็ประมาณนี้นะยังไงฝากมาด้วยนะครับสำหรับแพ็ค special set นะครับผมนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้วนะครับผมวันนี้นะแล้วก็ใครสนใจการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้100%ก็จะซื้อออนไลน์นะหรือว่าจะกดลิงก์ใต้ล่างผมนี่ก็ได้นะหรือจะซื้อตามร้านค้าที่ทุกท่านคุ้นเคยก็ได้นะครับผมนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะ